สวัสดีครับนาวา ครับวันนี้นาวาอยากจะมารีวิวอะไรให้เพื่อนๆหรอเอ้ยไม่ใช่รีวิวมาเล่นอะไรให้เพื่อนๆหรอวันนี้เราไม่ได้รีวิวใช่ไหม เล่นอะไรให้เพื่อนๆดูเหรอครับ
ทำไมเราไม่ได้ รีวิว
เรากำลังเล่นต่ออะไรให้เพื่อนๆดูเหรอ
ไม่ใช่หนูรีวิว
อ๋อโอเครีวิวก็ได้อะรีวิวอะไรครับ
หนูรีวิวไม้อันนี้ไง
รีวิวไม้อันนี้โอเคโอเค หนูเอาถุงออกไปก่อนได้ไหมเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่เห็นนะไว้ข้างๆได้ไหมครับ
โอ้
ไม้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับลูก
ไม้แบบยาวๆกับสั้นๆน่ะมันจะไม่ขนานกัน
อืม อ๋อมันจะไม่ขนานกันใช่ไหม
บางอันมันจะไม่ขนานกันน่ะ
อื ม แล้วจะมาทำเป็นรูปอะไรอะครับวันนี้
มาทำเป็นสะพาน
สะพานโอเคแล้วเวลาเราจะต่อไม้กันเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างไหนบอกเพื่อนๆซิมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
มีค้อน
ค้อนอ๋อมีค้อนแค่อย่างเดียวเลยใช่ไหมก็ทำได้หมดเลยใช่ไหม
แค่อย่างเดียวเป็นอุปกรณ์แล้วก็มีอันนี้เป็นอุปกรณ์มีอุปกรณ์มีสองอย่าง
อืม ไหน ชูให้เพื่อนๆดูซิมันคืออะไรใกล้ๆ โอเคเป็นเหมือนกับ เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าใช่ไหม แล้วค้อนต้องอยู่อย่างนั้นเหรอครับ มันแกะออกมาได้ไหมอะ
เดี๋ยวออกมาได้
อืม อ๋อโอเคงั้นมาเริ่มต่อสะพานกันให้เพื่อนๆดูหน่อยสิครับต้องทำยังไงครับ
ต้องทำแบบ ใส่อันนี้ลง วางลงบนนี
อ้ืม
มีที่ให้งดงอดด้วยนะ
มีที่ให้รถลอดโอเค
มันเป็นสะพานรถนะ ใช้ค้อนดีกว่า โอเค
เดี๋ยวนะขอยืมมาให้เพื่อนๆดูใกล้ๆหนึ่งอันนะอันนี้ที่นาวาต่อเองแล้วอ่ะอันนี้ต่อเป็นรูปอะไรอะครับลูกอันนี้ เนี่ยค่ะที่หนูทำเป็นรูปอะไรเหรอ
เป็นรูปแบบ เหมือนรางรถไฟแต่มันเป็นของรถน่ะ
อ๋อเหมือนเป็น
มันเป็นแบบรถไฟ
คล้ายๆรางรถไฟแต่เป็นของรถใช่ไหมอันนี้หนูต่อเองใช่ไหม
เอาเอง
อืมโอเคเนี่ยค่ะ
คล้ายๆรางรถไฟ
มันก็จะเป็นไม้เนาะก็จะมีรูแล้วก็เหมือนมีตัวเนี้ยค่ะเป็นไม้กลมๆอย่างเงี้ยมันจะเหมือนเป็นน็อตที่เทสต่อกันแต่แล้วแต่เราจะ create สร้างสรรค์ว่าเราจะต่อเป็นอะไรแต่ส่วนใหญ่นาวาชอบต่อเป็นสะพานเนาะถ้าเล่นอันนี้เนาะ เดี๋ยวลองให้นาวาต่อเป็นสะพานให้เพื่อนๆดูนะครับโอเคไหมครับ โอเคไหมครับ โอเคครับโอเคครับ โอเคแม่ให้เพื่อนๆดูไงว่าตัวไม้ใกล้ๆมันเป็นแบบไหน
ให้มันงอ เราจะได้แช่
อืม
แค่ทำแบบนี้แต่
อืม อืม
ขวด ตายไปเลยหมดตาย
อืม
แล้วก็เสียชีวิตเอางอกจะทำแบบนั้นจะทำแบบนั้น
อืม อืม
ต้องวิ่งกระโดดตึ้งปังปัง
แล้วนี่คือวิธีทำสะพานก็คือทำแบบนี้เหรอเราต้องมีวิธีการยังไงบ้างมีตอก
เขาต้องใช้แบบนี้มาต่อ ลงเสาเข็มก่อนนะ
อือหือ
ต้องลงเสาเข็ม
ลงเสาเข็มเพื่ออะไรอะครับ
เราต้องใส่เสาเข็มลงไป
เพื่อ
เพื่อสะพานจะได้แข็งแรง
อืม
ทำทางขึ้น ทำทางขึ้น ลงแล้วก็ ใส่ แล้วต้องก็ต่อตะปูป๊อกป๊อกป๊อก
แล้วเราช่วยอืม อืมอ๋อโอเคตอบอย่างนั้นอ่ะฮะ
ต่อแบบนี้
อืม
แต่มันไม่ใช่แบบตรงๆ
อ๋อเราจะให้มันเอียงใช่ไหม แล้วข้อระวังต้องทำยังไงบ้างครับ อ่า เวลาเราเล่นของเล่นแบบนี้ครับที่มีค้อนอย่างเงี้ยเราต้องระวังอะไรบ้างครับ หืม เราต้องมีข้อระวังอะไรบ้างไหมลูก ถ้าไปตอกโดนนิ้วเจ็บไหมอ่ะ
มันจะเจ็บ
มันจะเจ็บเราเลยต้องระวังใช่ไหม
เราทำไม่ถูกอะไรเลย
อืม เมื่อกี้เจ็บไหม
เราทำอะไรไม่ถูกเลยดูสิ
อื มก็มันถือว่าทำได้สำเร็จแล้วนะเพราะมันก็เอียงอย่างที่หนูต้องการเลยแต่ว่าแค่มันเอียงไม่มากเพราะว่ามันเป็นแนวตั้งไง ปกติมันต้องเอ้ยมันต้องเป็นแนวนอนขนานไงแต่โอเคแหละแม่ว่าภาพรวมมันก็โอเคอยู่นะ
ก็วิ่งหนูกระโดด เป็นแบบนี้นะคะ
อือหือแบบนี้นะครับโอเคงั้นเราต้องทำต่อไปใช่ไหม อ
วางนี้ลืง
มต้องทำต่อไปอย่างนั้น
ใช้เสาเข็ม เจ็บ
อืมโดนนิ้วใช่ไหมเราไปดูออนอื่นก็ได้ลูกที่มันยังไม่ต่ออยู่อะในถุงมีตั้งอีกหลายอันเลยนี่นาเรายังไม่ต้องแกะอันนี้ก็ได้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวแม่ช่วยมันต้องใช้แรงเยอะนิดนึง เดี๋ยวโดนนิ้วนะ
ต้องทำแบบนี้
อือหือ
เพราะเราจะเอาเสาเข็มออกยังไง เสาเข็มต้องใช้นี้แล้วล่ะ มันยาวไป
อือหือ
ต้องใช้อันเสาเข็มไหนนะ ต้องใช้อันสั้นๆอันสั้นๆตรงนี้ เจอแล้วสั้นๆ
อืมเอามาไว้ตรงไหน
เดี๋ยวหนูต้องการยาวๆ ให้ยาวๆที่ไปแบบนี้
ในถุงอันยาวๆหมดแล้วเหรอ
ยาวๆนี่
อืม
นี่ไงยาว
อืมอืม อือหือ โอเค
สมมติว่านี่เป็นถนน
ครับสมมตินะว่าเป็นถนน
แล้วตรงนี้เป็นถนนตรงนี้เป็นสะพานเนี่ยที่หนูกำลัง
อืม
ตรงเสาเข็ม
อืมโอเค
ทีนี้ก็ใส่
โอ้แล้วเราใช้ค้อนช่วยอ๋อหนูกดเองได้เลยเหรอโอเคไม่ต้องใช้ค้อนช่วยใช่ไหม
แบบที่เราอยากได้
ทำไมอ๋อ
เราทำแบบที่เราอยากได้ก็ทำเองก็ได้
อ๋อโอเค
ให้ผู้ใหญ่ช่วยทำก็ได้
จ้า โอ้นี่สะพานมันจะไปไหนเนี่ยสะพานแห่งนี้เนี่ย จะยาวไปถึงไหนเนี่ย
นี่หนูมีอันที่ต่อพังไว้หนูจะเอามาต่อกับอันที่หนูต่ออยู่แล้ว
อือหือ เดี๋ยวแม่ขยับไปให้เพื่อนๆดูก่อน ปุ๊บ ชุบ อืม เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูใกล้ๆได้ไหม ดูใกล้ๆหน่อยนะ ว่าเป็นยังไง อืม จริงๆแบบนี้นอกจากทำเป็นสะพานแล้วมันก็ยังทำเป็นตึกก็ได้ใช่ไหมลูก
นี่ใช่ แล้วหนูต้องสะพานกับตึกสองอย่าง
อืมเจ็บมือใช่ปะ
ขอทำแบบนี้ก็ได้
<laughs> ถ้าทำอย่างนั้นแล้วมันจะหายใช่ไหม มันจะดีขึ้นใช่ไหมอย่างนี้ต้องเวลาต่อเราก็ต้องมองมองตลอดเวลาใช่ไหมไม่งั้นถ้าเราเผลอไม่มองก็จะเจ็บแบบนี้เลยบอกเพื่อนๆด้วยนะเดี๋ยวเพื่อนๆเผลอไปตอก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 แล้วไม่ได้มองอ่ะ มันก็จะเจ็บอะสิ
ทำค้อนแบบนี้นี่หนูมีค้อนปกแบบปกติ
อือหือ
หนูก็เอาใส่ค้อนนี้ไม่เห็นจะได้เลย เพราะว่ามันไม่มีรูเห็นปะตรงนี้มันไม่มีรู
อืม อืมดูดูด้วยตอนตอกดูด้วยเดี๋ยวโดนมืออีกนะ
ต่อแบบนี้ได้เลย แต่ตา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 
อืม
นาดีออดีดี ตาดีออดีดี
โอ้แล้วนี่สะพานใกล้จะเสร็จแล้วนี่นา
ปากก ตาตีดีตูดูปากดูกีแตกแม่กะโก
อืม
เบกะดึกะกะดะนี่กะกะกะดะตะ
อืม
เบกะดะดะดะ บะกะเดเดเบกะเบกะตุกะทาบุกตุกะทาไปอะ
หมูกระทะอะไรเหรอ
นกกระทา ตูตูดิกะดิ ตูโบปะปะข้าวโหกาเดเตเดโตโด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  ปะกะดะปะกะดะ ตะกะโตดิตีโต ปะกีตีปูกะตา ตีปูกะตาตู ดาโตปะกะดีตูดกะกะปูเมนเมน
อื
กะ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 
ม
กะกะ
อืม
ดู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 กะกะกะดะกะ
อืม
ดูกูดูดูดู ดูกะดาดาดา กะกะดาดูดูตกตาตาดิเกเด
อืม
ตูดูดูกะเดดีตูตุกดู เตเกเดเตเกเดตุกเดเดดาเดตุกเกปากะดา ตุกเกติกิโต ปากาติกะโตโปปาตอยกะกะเด บูกะโกกิตาโตบุกะ ตุกเดตุกเด
หนูบอกเพื่อนๆสิว่าตอนนี้หนูกำลังทำอะไรจะแก้ปัญหายังไงอยู่ครับมันเกิดอะไรขึ้น
เกเด แล้วก็มันจะเก็บของ
อ่า
ที่ใส่ค้อน
อ๋อเป็นที่ใส่ค้อนโอเคก็คือไม่ต้องใช้ค้อนตอกแล้วเหรอ
วางไว้ตรงนี้
เก็บแล้วเหรอ
เราก็เอาออกมาได้นี่แบบนี้
อื มโอเค เอาวะครับนี่เรากำลังจะต่อเสร็จหรือยังอ่ะใกล้หรือยังอะครับ ใกล้จะสำเร็จหรือยังที่หนูวางแผนไว้
ยังไม่ก็ ไม่ ยัง
อ๋ออย่างใช่ไหมโอเคโอเค
เราต้องเรียงอันนี้ยาวๆลง
โอ้โห
มันต้องยาวไกลมากเลยนะ เพื่อนๆ แต่จะกดหยุดก็ได้ ไม่ต้องรีบทำหรอก
อาจจะอะไรนะ
เดี๋ยวแบบนี้หนูบอกไปแล้ว
อ๋อเหรอไม่ได้ยินเพื่อนๆก็ไม่ได้ยินไงเมื่อกี้ก็เลยถามอีกรอบนึงไง
เพื่อนๆไม่ต้องได้ยินก็ได้
โอเคโอเค
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเพื่อนๆเองแหละ
เป็นเรื่องของเพื่อนๆเองหรือเป็นเรื่องของนาวา
เรื่องของเพื่อนๆก็เลยต้องบอกเพื่อนๆหนูบอกไปแล้วนะ
อืม อืม อืม
นี่ก็ปิดเสียงอยู่ ตอนที่หนูบอกเมื่อกี้นี้
จ้ะ ตกลงสะพานเสร็จแล้วเนาะเราเอารถมาวิ่งได้ยังเนี่ย หืม
ก็ได้
ได้ใช่ไหม
แต่เดี๋ยวหนูจะทดลองว่ามันยาวพอหรือยังมันไปถึงที่ไหนหรือยัง
อืม แล้วเราจะทดลองยังไงอะครับ
แต่ที่หมายอยู่ต้องเข้าบ้านตรงนู้นเลยนะต้องเข้าบ้านหนู
เข้าบ้านนี้เลยเหรอ บ้านหลังเนี้ยเหรอ
10 กว่าครั้งเนี่ยไป 10 กว่า
อืม อือฮึ
ครั้ง
อืมอ๋อมันใช้วิธีอ๋อเป็นอย่างนั้นนี่เองว้าว
หนูต้อง
ก็เป็นเหมือนทางยกระดับเลยอย่างเงี้ยเหรอคล้ายๆสะพานทางยกระดับหรืออะไรอย่างงี้เนาะ
เย้ เข้าตันเราต้อง
ว้า อ่า
ไม่ปักให้ไปเข้าบ้านหลังบ้านนี้เลยนะ
อ๋อ
หนูจะค่อยเปิดไว้
โอเคโอเค อ๋อแล้วจะเข้าไปในบ้านนั้นยังไงล่ะเนี่ย อืม
ไม่รู้
อืม
ไม่รู้ว่าจะเข้าไปในบ้านนี้ยัง
อืม
ไง
อืม
ดู
ก็ไปเอาที่อัดประตูหลังบ้านมาสิลูกที่แม่เอาให้หนูอะที่เป็นซิลิโคนอะ มันจะได้อัดประตูแล้วเปิดทิ้งไว้ได้ไง ดีไหมล่ะ
ติ๊กกี้ติ๊กกี้ตี ติ๊กกี้ติ๊กกี้ตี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 
อืม อืม โอเค
รถยี่ห้อเหมือนของเราเลยอะ
ใช่ไหมเอาอย่างนี้ไหมงั้นเดี๋ยวคลิปนี้จบคลิปนี้ก่อนได้ไหมเพราะว่านี่เรากำลังสร้างสะพานเสร็จเรียบร้อยแล้วงั้นเรา
เรายังสร้างกำแพงเรายังสร้างกำแพง
bye bye เพื่อนๆก่อนไหม ก็เดี๋ยวคลิปถัดไปเรามาสร้างกำแพงต่อไหมเอาไหม
เราสร้างสะพาน ไม่สร้างกำแพงหรอก
อ่า อ่างั้นให้เพื่อนๆดูสิ
เราต้องเอา กำแพงตรงนี้
อืม
กั้นตรงนี้ไว้ไม่ให้คนเดินผ่านแต่ตรงนี้ให้คนเดินผ่านทั้งหมดตรงนี้เลยให้คน
แล้วทำไมตรงนั้นถึงกั้นไม่ให้คนเดินผ่านเพราะอะไรอ่ะ
ก็ฝั่งนี้มันอันตราย
อ๋อถ้าเป็นที่ที่อันตรายเราก็กั้นกำแพงไว้ใช่ไหมคนจะได้เดินผ่านไม่ได้ใช่ไหมอืมโอเคโอเค แสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะ งานสำเร็จแล้วนะ แม่ว่าวิศวกรสร้างสะพานเรียบร้อยแล้วนะลูก งั้นอย่างนี้เราบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าได้ไหมครับ เอาไหม
แต่มันต้องเป็นคลิปเดียวกันอีกอะ
โอเค
แม่หนูยังไม่
จ้ะ
หนูรีวิวยังไม่จบเลยนี่ มีอีกนาน
<laughs> แล้วหนูทำอะไรต่ออีกนานเลยเหรอ เอาอย่างนี้ดีกว่าแม่ขอตัดเป็น2คลิปแล้วกันนะเทงเพราะมันยาวแล้วลูกอันนี้นะ เดี๋ยวเราพักก่อน โอเค โอเค บ๊ายบายแทนนาวาก่อนครับ
ไม่เอาหนูยังไม่เหนื่อยเลย แล้วหนูก็ยังรีวิวไม่เสร็จด้วย
อ๋อโอเค โอเค โอเค อ่ะงั้นแม่ต่อให้อีกหน่อยหนึ่ง
นี่ตรงนี้ผ่านฝั่งที่ปลอดภัยตรงนี้ฝั่งไม่ปลอดภัยตรง พวกนี้ตรงนี้ไงก็เป็นฝั่งที่ปลอดภัย
โอเค ที่เหลือปลอดภัยหมดเลย ยกเว้นตรงที่เป็นทึบที่ทึบๆอันนั้นใช่ไหม
ที่ถึงอันนี้
โอเค เพื่อนๆรู้แล้วครับ Say goodbye ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ
ไม่เอา
เดี๋ยวรีวิวแป้งโดอีกไม่ใช่หรอ เอาไหม
เอาสิ
เอาสิ